สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ครับ วันนี้วันวาเลนไทน์ส่งความปรารถนาดีความรักให้กับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับนำข่าวดีมาบอกครับ กู้ หนึ่ง ล้าน ดอกเบี้ยร้อยบาทต่อปีครับ ผู้สนใจสอบถามธกส สาขาใกล้บ้านนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลขึ้นข่าวนี้ทางเพจไทยคู่ฟ้า สิบสี่ กุมภาพันธ์เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ เราจะแนบลิงก์ข่าวนี้ของเพจไทยคู่ฟ้าไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ โดยรัฐบาลพาดหัวข้อข่าวที่โพสต์ทางเพจไทยคู่ฟ้าว่ารัฐจัดให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำล้านละร้อยขับเคลื่อนธุรกิจชุมชนสร้างงานสร้างรายได้ สอบถามธกสทุกสาขาถึง สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด รายละเอียดครับ รัฐบาลจัดสินเชื่อโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทยระยะที่สองกรอบวงเงินรวม ห้าหมื่น ล้านบาทให้เกษตรกร บุคคล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง สถาบันการเงินประชาชน สถาบันการเงินชุมชน สหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจเพื่อสังคม ผู้ประกอบธุรกิจเกษตร และเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่พร้อมดำเนินธุรกิจลักษณะตลาดนำการผลิต มีแผนธุรกิจชุมชน มีการจัดสรรประโยชน์แก่สมาชิก เพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตแก่เกษตรกรในชุมชนได้ วงเงินสินเชื่อรายละไม่เกินร้อยล้านบาท เกษตรกรจ่ายดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รัฐจ่ายดอกเบี้ยชดเชยให้ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในช่วง สาม ปีแรก กำหนดระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ไม่เกิน สิบห้า ปี พิเศษไม่เกิน ยี่สิบ ปี ปัจจุบันสนับสนุนชุมชนไปแล้ว หกพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ราย ผู้สนใจสอบถามได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ครับ สวัสดีครับ